ฮะ
มึงจะหมอลำก้อนหายอะไรไม่ต้องหมอลำก้อนแล้ว
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเมื่อเจนนี่ซีโฟร์โตเกียวมิวสิกเกิดอาการเมา และแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับอาจารย์อ้นแขนเขียว งานนี้ทำเอาบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจ้าของงานวันเกิดถึงกับอึ้ง
ฮะ
มึงจะหมอลำก้อนหายอะไรไม่ต้องหมอลำก้อนแล้ว
ไม่ยังแล้ว
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมกวมน้องคายอายฮ้อนหำ ได้ยินฟ้าห้องน้ำ
น้องเอ้ย เมามาละปอบเขาพี่น้องผีบ้า เมามาละผีเข่าก็ได้มัดไว้ เมามาละผีเข่าก็ได้มัดไว้พี่น้อง
จากเหตุการณ์นี้เองทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ต่อมาทางค่ายได้ออกหนังสือชี้แจงว่าจากกรณีเจนนี่ซีโฟร์โตเกียวมิวสิกเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีที่ศิลปินในสังกัดค่ายได้มีการกระทำที่ไม่เหมาะสมในงานเมื่อคืน หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ทางค่ายได้มีการกล่าวขอโทษท่านอาจารย์อ้นไปแล้วเบื้องต้น ทั้งนี้ทางค่ายไม่ได้นิ่งนอนใจกับกระแสสังคมสื่อโซเชียลแต่อย่างใด จึงมีมติจากทางผู้บริหารแจ้งให้ทราบว่าทางค่ายต้นสังกัดมีคำสั่งให้เจนนี่โตเกียวมิวสิกพักงานโดยไม่มีกำหนด ทั้งนี้การกลับไปรับงานต่อจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทางผู้บริหาร ส่วนการขอขมาและขอโทษ ทางค่ายได้แนะนำและบอกแนวทางในการปฏิบัติให้กับศิลปินไปแล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบ คณะกรรมการผู้บริหารบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด ทางด้านของเจนนี่ก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ หนูได้ทราบข่าวเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยหนูต้องกราบขอโทษนะคะ อาจารย์นะคะ หนูขอโทษอาจารย์นะคะ อาจารย์อ้นแคนเขียว ขอโทษบอสบิ๊กขอโทษแขกทุกคนที่อยู่ในงาน ขอโทษ FC ทุกท่านนะคะ หนู รู้สึกผิดจากใจจริงๆนะคะ ด้วยเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ได้ดื่มแล้วก็เมาจนพลั้งปากพูดคำพูดที่รุนแรงกับอาจารย์อ้นนะคะ ซึ่งตัวหนูเองไม่ได้รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคำ แก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนอกจากน้อมรับความผิดนะคะ และทางหนูไม่ได้นิ่งนอนใจกับความผิดพลาดที่หนูได้พลั้งปากพูดกับอาจารย์นะคะ ได้ติดต่อกับอาจารย์ไปแล้ว หนูอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จากใจจริง ๆนะคะ หนูรู้สึกผิดจริง ๆ แล้วก็หนู ต้องกราบขอโทษอาจารย์จากใจจริง ๆ เลยค่ะ ที่ได้พลั้งปากพูดไปด้วยการดื่มแล้วก็ขาดสติ หลังจากนี้หนูก็จะ เบากับการดื่มแล้วก็จะมีสติให้มากขึ้นนะคะหนูขอโทษ FC ทุกคนหนูขอโทษบอสบิ๊กหนูขอโทษทุกๆคนเลยนะคะขอโทษจริงๆคือขอโทษอาจารย์โอนจากใจแล้วก็FC อาจารย์โอนนะคะแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์โอนนะคะหนูต้องกราบขอโทษขออภัยจากใจจริงๆนะคะหนูเมาและหนูไม่มีสติตรงนั้นจริงๆนะคะไม่ได้มีเจตนาที่ อยากจะใช้คำพูดตรงนั้น จริงๆนะคะหนู เมาและหนูขาดสติจริงๆนะคะหนูอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จากใจจริงๆ หนูขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
เรื่องเจนนี่นะครับขอที่จะพูดเรื่องเจนนี่ก่อนเนาะจะแบบว่า ตอนนี้ทางค่ายก็ทางทีมผู้บริหารก็สั่งให้น้องพักงานแล้วเพราะน้องก็ผิดจริงนะครับน้องเมาขาดสติซึ่งมันเป็นงานสังสรรค์แล้วมีการบันทึกภาพแล้วหรือไม่มีการบันทึกภาพก็ไม่สมควรเนาะซึ่งให้น้องรับบทเรียนตรงนี้แล้วก็ให้น้องเรียนรู้จากว่าการที่เราจะใช้ชีวิตในสังคมมันเป็นยังไงให้หูให้มีสติ ทุกบทบาทจะเป็นการสั่งสอนแล้วเย็นนี้น้องต้องไป พบอาจารย์อ้นแคนเขียวนะครับ อาจารย์อ้นแคนเขียวเมื่อแรงเพื่อจะไปพบเจอกันอยู่ลานมานิดนัดเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนก็จะมาซึ่งอาจารย์ก็ ให้ไปพบช่วงเย็นกับน้องเจนนี่นะครับน้องเจนนี่บอสก็ได้สั่งไปแล้ว
จากใจจริงๆและหนูน้อมรับน้อมขอโทษอาจารย์จริงๆจากใจไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นค่ะเป็นความรู้สึกผิดล้วนๆแล้วก็หนูแบบพอหนูแบบว่าเห็นแบบ ได้ลองแบบว่าไปแบบว่าเขาเอิ้นมาอย่างก็ลองเบิ่งประวัติอาจารย์ยังสินะคะที่อาจารย์แบบไปแบบผ้าวัฒนธรรมของอีสานเฮายังสินะคะแบบว่าไปแบบทั่วประเทศยังสิหนูก็แบบหนูรู้สึกผิดมากๆจริงๆนะหนูแบบ ไม่ได้เกี่ยวว่ามีดราม่าหรือมีดราม่าจริงหนูไม่สมควรพูดแบบนั้นกับผู้ใหญ่ จริงๆค่ะหนูขาดสติมากๆและหนูขอโทษจากใจหนูไม่มีเจตนาจะลบหลู่อาจารย์หรือว่าไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่หมอลำอีสานเพราะว่าอีหลาก็เป็นคนอีสานเป็นคนมักหมอลำมักม่วนคือกันแต่ตรงนั้นหนูขาดสติจริงๆจากใจอยากขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็จะปรับปรุงตัวไม่ทำเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็งดดื่มเหล้าก่อนค่ะกลัวแบบมันจะต้องมีเหตุการณ์ซ้ำสองอีก หนูขอโทษจากใจนะคะหนูขอโทษขอขมาอาจารย์ถ้าอาจารย์เมตตากะรับลาเป็นศิษย์น้องทุกคนเลยนะจ๊ะ
ในเมื่อ เหตุการณ์เนาะมันเกิดไปแล้ว บ่สามารถเอาคืนได้
ค่ะ
เราก็บ่อยากให้มันเกิดดอก แต่อยากคิดให้ว่ามันเป็นเหตุการณ์สอนเรา
ค่ะ
ต่อไปนี้ให้มีสติขึ้นนะครับในการ ครองตนที่จะมาเป็นศิลปินเพราะว่าหนึ่งอาจารย์มา เมื่อนั้นก็ อยากไปให้กำลังใจน้องบิ๊ก
ค่ะ
ในฐานะ เราอยู่สายอาชีพเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ก็ไปในพี่น้อง ก็หลายอยู่หั่นนะครับตอนนี้เพิ่นก็
ค่ะ
เชิญอาจารย์เพิ่นไปลำเนาะเฮาก็บ่
ค่ะ
ฮู้บ่คาดคิดว่า
ค่ะ
สิมีเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
นะครับก็ต่อไปนี้ก็ให้มีสติขึ้นนะครับเอาบทเรียนนี่กลับไปแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็บ่ได้เอา ถือสาหาเรื่องหยังนะครับก็ให้อภัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าลารู้สึกผิดอีหลีค่ะรู้สึกผิดมากๆเลยแบบแล้วก็รู้สึกแบบว่ามัน
ให้
เป็นถึงครูอะแล้วหนูแบบพูดแบบนั้นกับครูอะมันเป็นคำพูดที่รุนแรงมากๆจริงๆนะคะหนูยังรับตัวเองไม่ได้เลยคือหนูไม่มีสติจริงๆหนูอยากขอโทษแล้วก็ขอน้อมรับผิดทุกอย่างแล้วก็ขอโอกาสปรับปรุงแก้ไขตัวใหม่นะคะ
ครับ ทุกอย่างกันนั่นละคืออยากสิบอกว่า มันเป็นบทสอนเฮาว่า กรรมคือการกระทำ เฮาเฮ็ดลงไปแล้วมันสิฮู้ตัวบ่ฮู้ตัวมันก็ออกจากเจ้าของ
ค่ะ
เอิ้นว่า เป็น วุฒิภาวะนำ ส่วนหนึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ต้องไปปรับนะครับสติสัมปชัญญะนี่สำคัญในการใช้ชีวิตในการไปกินดื่มหยังก็แล้วแต่ให้เฮา
ค่ะ ค่ะ
กินแล้วให้มีลิมิต
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ บทเรียนนี่สอนอีหล่าเด้อนะครับทุกอย่างก็ในโซเชียลในโลกสังคมนี่ก็
ค่ะ
ให้บทเรียนอีหล่า
ค่ะ
อาจารย์ก็สิบ่หยังหลาย
อืม
ก็มีแต่ให้อภัยอีหล่า
ค่ะ
ก็ไปปรับปรุงแก้ไขเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ หนูจะปรับปรุงแก้ไขค่ะแล้วก็หนูพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขจากใจจริงๆเลยความผิดพลาดตรงนี้หนูแบบ มันบ่รู้สิสรรหาคำว่าขอโทษจั่งใดนะคะมันรู้สึกผิดจริง
แล้วอีกอย่าง มันบ่แม่นแค่ว่าอาจารย์ถ้าเป็นคนอื่นนี่สิก็บ่สมควรที่เกิด
ๆใช่ค่ะ
นะครับต่อไปนี้หนูต้องเคารพทุกคนเคารพสิทธิ์ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของการใช้คำว่าหมอลำเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นคำ ตบัดสัตว์เพิ่นก็เป็นคำที่บ่ฟังแล้วบ่ลื่นหู
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็บ่ควรออกจากปากศิลปินทุกคนเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันเสียหายไปฮอดวงกว้าง
ค่ะ
เพราะว่าพี่มีครู มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
เป็นสิเป็นหมอลำ
ค่ะ
รุ่นศิลปินแห่งชาติตั้งแต่พ่อเคนนาเหลาคุณแม่สิริวัลย์ดำเนินพ่อปอ
ค่ะ
มันสะเทือนไปฮอด ครูบาอาจารย์ได้เพิ่นโทรมาถามข่าวอ้ายทุกคนเลย
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยเกิดความบ่สำบายใจหลายๆอย่างมาเห็นแล้ว
ค่ะ
อันอีหลาสำนึกได้นะครับมา ขอโทษขออภัยขอขมาแล้ว ก็บ่ให้มีเวรมีความมีกรรมต่อกัน
ค่ะ
ให้อีหลาไป ใช้ชีวิตแล้วก็ ปรับปรุงเป็นบทเรียนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกในชีวิตคือกันที่สะเทือนใจอาจารย์
ค่ะ หนูก็
เนาะ
เหตุการณ์แรกเหมือนกันค่ะไม่รู้ตัวจริงๆตอนนั้นหนูแบบก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดมากๆแล้วก็แบบ
อ่า อืม อืม
ไม่มีสติมากๆเลยตอนนั้นอะไรเงี้ยหนูก็จะ
อืม
แบบ ปรับปรุงปรับปรุงตัวเองแล้วก็พัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เอา
อืม
โอเค
<laughs> เลยแบบหนูขอโทษมันก็ยังแบบรู้สึกผิดอยู่นะคะหนูยังรู้สึกผิดอยู่เลยแบบ
อืม
ไม่สมควรอ่ะต่อให้แบบว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยหนูก็ไม่สมควรพูดกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าปกติเราก็บ่ได้เป็นนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี่เราเป็นบ้าแห้งดี
อืม อืม อืม
อันนี้ไม่ได้แก้ตัวเพราะว่าหนูเคารพผู้ใหญ่ทุกท่านจริงๆแต่แบบเมื่อคืนเหมือนแบบ
อืมอืม
หนูแบบขาดสติไปเลย
อืม
เป็นบ้าเป็นบอไปเลยจริงๆนะคะพอหนูตื่นมาหนูเห็นข่าวหนูก็ตกใจอยู่รับตัวเองไม่ได้แล้วก็ก่อนอื่นแบบรู้สึกผิดกับอาจารย์แฮงแบบรู้สึกผิดมากๆทำไมหนูไปพูดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากแบบขอโอกาสแก้ไขนะคะ
นะครับเอากลับไปปรับปรุง
อืม
สิ่งใดที่มันพลาดก็ถือว่าเป็นบทเรียนไป
ค่ะ
เออให้ลืมไป แล้วก็
ค่ะ
เฮ็ดสิ่งที่ดีๆแล้วก็กลับไป เฮ็ดตัวเจ้าของมันดีไปตอบแทนค่ายแล้วก็ไปขอโทษขอหยังเพิ่นอาจารย์ก็บ่ได้ติดหยังกับค่าย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของบุคคลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นก็ไปปรับปรุงแก้ไขเจ้าของนะ
ค่ะ
เออ ครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะ
เออครับ
ขอบฝากเมตตาอีหลานนำในด้วยจ้าขอบคุณค่ะ
เออ
เรียกว่าเป็นการจบดราม่า ซึ่งอาจารย์อ้นเองก็รับคำขอโทษจากเจนนี่แล้วก็ให้อภัย ถือว่าเป็นบทเรียนจากการขาดสติ และเจนนี่เองก็บอกว่าจะปรับปรุงแก้ไข และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนั่นเองค่ะ